ขณะนี้เราก็อยู่ที่สะพาน ญี่ปุ่นลาวนะคะ สร้างเมื่อปี สองพัน ก็คือ ยี่สิบสอง ปีมาละ แต่ดูจากสภาพยังน่าจะใช้งานได้ต่อได้อีก หลายปีอยู่ วันนี้วันที่ สี่ ธันวาคม สองห้าหกห้า นะคะ ตอนนี้เราออกจากปากเซแล้วค่ะ ระยะทางจากปากเซไปที่คอนพะเพ็ง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาวิ่งประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆ แล้วก็ใช้เส้น สิบสาม ค่ะ ที่นี่เรียกกันว่า สิบสาม ใต้ ถนนใช้ได้นะคะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงประจำบ้านเหมือนทุกๆที่ของในสปปลาวนี่แหละค่ะ เรียบร้อยก็ออกเดินทางต่อนะคะ จากตรงจุดนี้ไปอีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะ ก็จะถึงที่คอนพะเพ็งนะคะ
ที่นี่ก็จะเหมือนทุกๆที่ในสปปลาวนะคะ ก็จะมีแพะ มีหมา มีวัว มีควายด้วยในบางที ต้องขับกัน
ระมัดระมัด
ระมัดระวังนิดนึงนะคะ แต่นี่แหละค่ะตัวอย่างของที่เตือนกันก็คือว่าสัตว์เลี้ยงที่เดินตัดหน้ารถของเราเนี่ยนะคะ พี่วัวนี่เลยค่ะ ที่เราเจอบนถนนเส้นนี้นะคะ ไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะ สักสี่ห้าครั้งเห็นจะได้ แล้วที่สำคัญก็คือบางทีตัวแม่เดินไปแล้ว ตัวลูกเดินตามมาก็มี อันนี้ต้องเผื่อใจไว้นิดนึงนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่น้ำตกคอนพะเพ็งแล้วนะคะ โปรดชมความงามความอลังการของน้ำตกที่ถือเป็นไนแองการาแห่งเอเชียค่ะ เชิญชมชมได้เลยนะคะ เราเดินทางมาอากาศร้อนๆนะคะ พอมาเจอร้านน้ำอ้อยคั้นสดๆอย่างเงี้ยแจ่มมากเลยค่ะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะคะ ถ้วยหนึ่งประมาณ ยี่สิบบาทค่ะ เย็นฉ่ำสดชื่นเลยค่ะ ถ้าผ่านมาแถวนี้ก็แวะอุดหนุนหนุนแม่ค้าผู้น่ารักคนนี้ด้วยนะคะ เช่นเคยค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะคะ และอย่าลืม Subscribe ด้วยค่ะ Idealgroups Channel จะได้มีคลิปดีๆมานำเสนอให้ท่านผู้ชมต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ